สวัสดีครับ ท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟังผู้ใคร่ในการศึกษาที่เคารพ วันนี้สำนักผามังกรหลับก็จะขอหยิบยกเอาธรรมะในทางพระพุทธศาสนา มาอธิบายขยายเนื้อความพอเป็นแหล่งความรู้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พูดไปตามกำลังสติปัญญาความสามารถแห่งตนเท่านั้น อาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ได้ ขอท่านผู้รู้ผู้ฟังได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ คือวันนี้จะพูดถึงเรื่อง เมตตา ในลักษณะประพฤติปฏิบัติ คือทำจิตให้รู้สึกเมตตา จริงๆเป็นอย่างไร ลักษณะเมตตาเป็นอย่างไรนั่นเอง คำว่าเมตตาก็คือหนึ่งในพรหมวิหารสี่ ซึ่งเป็นธรรมของผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้เป็นใหญ่ว่าอย่างนั้นเถอะคือจิตใจยิ่งใหญ่ คำว่าจิตใจยิ่งใหญ่จะต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อสรรพสัตว์ วันนี้ทางสำนักจะพูดถึงเรื่องเมตตา เป็นข้อหลักแล้วภาคประพฤติปฏิบัติจริงด้วยให้เกิดเป็นจริง ไม่ใช่ว่าท่องว่าเมตตาคือความสงสาร รักใคร่อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราไปท่องแต่ขั้นแรกเราก็ต้องไปเรียนว่าเมตตานั่นแหละ แปลว่าความรักความเอ็นดูต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย อันนี้ไปจำได้แล้ว พอเราไปอ่านว่าโอ้เมตตาความรักความเอ็นดูเนี่ย เป็นอย่างไรสมองมนุษย์ก็จำได้ทำความเข้าใจได้พอคร่าวๆประมาณหนึ่งแล้ว นั่นแหละก็คือเมตตานะเนี่ยลักษณะความรักความเอ็นดูต่อสรรพสัตว์ อันนี้เรื่อง เรียกว่าเรื่องอรรถพยัญชนะคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ครั้งแรกที่เราต้องไปเรียน แต่ภาคประพฤติปฏิบัติจริงๆทีนี้จะต้องเกิดขึ้น เพราะว่าเราได้ประสบพบเจอได้ปฏิสัมพันธ์กับบุคคลและสัตว์ทั้งหลายอยู่แล้วนั่นน่ะ แล้วคนและสัตว์ทั้งหลายนั่นน่ะ จะมีสองฝ่ายใหญ่ๆคือฝ่ายที่น่าถูกใจและไม่น่าถูกใจว่าอย่างนั้นเถอะ ถ้าถูกจริตกันหรือถูก ธาตุกันก็จะเป็น รู้สึกดี แต่ถ้าไม่ถูกจริตไม่ถูกธาตุมันก็ไม่รู้สึกดี นั่นน่ะ มันจะมีสองฝ่ายใหญ่ๆเลยคนและสัตว์เนี่ยก็เหมือนกัน เวลาเราได้ประสบพบเจอจริงๆแล้วเนี่ย การเมตตาให้ความรู้สึกดีรักใคร่ เอ็นดู รักความเอ็นดูเนี่ยมันพอทำง่ายกับคนที่มีจริตหรือมีธาตุเข้ากัน แต่มันจะทำได้ยากกับคนที่มีจริตและธาตุไม่เข้ากันหรือมีพฤติกรรม อันเป็นบาปหยาบช้าต่างๆเนี่ย ถ้าเราเป็นคนอยู่ในศีลในธรรมเราไปเห็นอย่างนั้นมันก็ เกิด บางคนเมตตาไม่ลงเลยนะ แต่ทีนี้หลักการเมตตาเนี่ยเราจะต้องทำความเข้าใจว่า ทำไมถึงเราถึงจะทำให้เกิดความเมตตาแก่เขาได้ ทั้งที่บางคนก็น่า เมตตาอยู่บางคนก็ไม่น่าเมตตาเลยใช่ไหมถ้าเรามองในลักษณะ ผิวเผินมองในลักษณะ ทั่วไปที่เราได้ประสบพบเจอพฤติกรรมของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนะ แต่ถ้าเราอยากจะให้ความรู้สึกเมตตาเกิดขึ้นในกายในใจของเราจริงๆเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้ มีพรหมวิหารธรรมจริงๆนั้นน่ะ จะต้องทำความเข้าใจในสังสารวัฏ ในการเวียนตายเวียนเกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลายทำความเข้าใจในเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรม เรื่องความมิจฉาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ให้แตกฉานเพียงพอ คือเข้าใจในสรรพสิ่งสรรพสัตว์ ในกรณีเมตตาเนี่ยทำให้เราเข้าใจสรรพสัตว์ได้มากเพียงพอหรือยังว่าเขาการเวียนตายเวียนเกิดให้เป็นไปด้วยอำนาจอวิชชาตัณหาอุปทานกรรมอย่างไร เพราะทุกสรรพสัตว์ทั้งหลายนั้นมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมผู้ติดตามใช่ไหมเรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ทำดีจะได้ดีนั่นน่ะ เวลาเขาได้ทำกรรมมาแล้วในอดีตนั่นน่ะเขาเกิดมาเป็นคนดีคนไม่ดีบ้างตามสมควรแก่อัตภาพนั่นน่ะ ดีอย่างไรไม่ดีอย่างไรคือสมควรพอที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ สมควรพอที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยก็ยังแบ่งแยกย่อยไปอีกใช่ไหมล่ะ เราจะพูดให้เข้าใจในเรื่องมนุษย์ก่อนที่เราจะทำความเมตตาได้เนี่ย สมควรพอที่จะเป็นมนุษย์อย่างไร คือถ้าแยกย่อยแยกส่วนย่อยยังไม่ย่อยก็คือ ผู้ที่จะสมควรมาเกิดเป็นมนุษย์มาจาก ภพที่ไม่ดีภพที่ต่ำว่าอย่างนั้นเรียกว่ามืดมา ผู้ที่มาเป็นมนุษย์มาจากภพที่สูงก็สว่างมา คำว่ามืดมาหมายถึงว่าสมมุติว่าเกิดในสัตว์เดรัจฉานก็ดีเปรตนะหรือสัตว์นรกสัตว์ อสุรกายก็ดีนั่นน่ะ ท่านเหล่านั้นน่ะหมดบาปกรรม ในส่วนหนักแล้วว่าอย่างนั้นเถอะส่วนหนักๆที่สมที่จะอยู่ในนรกมันก็ไม่อยู่แล้วมันใช้หนี้บาปกรรม เกือบจะหมดแล้วก็ลดหลั่นขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงสัตว์เดรัจฉาน นั่นน่ะ พอเป็นสัตว์เดรัจฉานก็จิตใจก็ ใช้หนี้บาปไปหมดแล้วว่าอย่างนั้นเถอะเกือบหมดไปแล้วหรือหมดแล้วนั่นน่ะ ก็ขยับตัวขึ้นมาเนี่ยจิตใจมันก็บาปหนักๆมันหมดแล้วมันก็สมพอเกิดมาเป็นมนุษย์ใช่ไหมล่ะ เนี่ยก็ได้มาเกิดมาเป็นมนุษย์กับเขาแต่เกิดมาเป็นมนุษย์มันก็เกินสัตว์เดรัจฉานอยู่ไม่มากนั่นเอง เรียกว่ามาจากภพที่มืด นั่นแหละเรียกว่ามืดมาก็มาเป็นมนุษย์กับเขา พวกนี้ก็จะเกินสัตว์เดรัจฉานขึ้นมาก็จะเป็นพวก คนยาจกวณิพกขอทานพวกที่ไม่สมประกอบต่างๆว่างั้นเถอะ นั่นน่ะ ทีนี้เราจะพูดถึงบุคคลที่สว่างมาทีนี้ บางคนเขามีบุญ ไปเกิดในสวรรค์ชั้นฟ้าหรือพรหมโลกก็ตามนั่นน่ะบุญส่วนนั้นมันหมด นั่นเองบุญที่ได้กระทำเมื่อครั้งปางก่อนไปเกิดในสวรรค์ชั้นฟ้าเคยให้ทานรักษาศีลก็ตาม ในครั้ง นานมาแล้วนั่นน่ะแต่การมีอายุขัยในสวรรค์มันก็หมด อย่างชั้นจาตุมหาราชิกาก็ประมาณ500 ปีทิพย์เอง นั่นน่ะ พอหมดอายุขัยแล้วมันจะไป มันหมดบุญว่าอย่างนั้นเถอะหมดบุญไม่พอที่จะอยู่ในสวรรค์ก็ล่วงลงมา แต่บุญนั้นมันก็ยังพอมีบ้างพอเหลืออยู่ไม่พอที่จะไปในนรก ว่าอย่างนั้นเถอะหรือส่วนจิตที่ขณะที่เขาดับ ชีวิตนั้นน่ะ คือจุตินั้นน่ะจิตเขาอยู่ในประมาณนั้นแหละเพราะว่าเขาอยู่ใกล้เคียงกับสวรรค์ใช่ไหมล่ะจิตมันก็อยู่เบิกบานไม่เศร้าหมองเกินไปนั่นเอง มันก็ล่วงลงมาอยู่ในพอที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ แต่ท่านเหล่านั้นล่วงลงมาจากสวรรค์เนี่ย มนุษย์ที่ เกิดในมนุษย์มันก็เป็นคนรวยใช่ไหมล่ะคนที่มี ถ้าเทียบคือน้องสวรรค์ลงมานั่นน่ะ แต่ถ้าอยู่ในมนุษย์แล้วก็เป็นคนมนุษย์สมบัติเลยอ่ะ เป็นคนรวยลาภยศสรรเสริญ ต่างๆเพียบพร้อมบริบูรณ์พอสมควร แต่ก็พร้อมที่จะเอียงคอยหรือจะหมดบุญในส่วนที่เป็นมนุษย์อยู่ได้ เพราะว่ามันจะเริ่มหมดไปเรื่อยใช่ไหมล่ะลักษณะของบุญน่ะที่ใช้มาจากสวรรค์แล้วตกจากสวรรค์ก็เพราะว่าบุญไม่พอที่จะอยู่ จากนั้นก็พอที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์ทีเนี้ย ก็เลยมาจากภพที่สว่างนั่นเองก็มาเป็นมนุษย์ละคนกันอยู่ที่เนี้ย อันนี้พูดให้เห็นง่ายๆภพที่สว่างกับภพที่มืดเนี่ยแต่ภพที่มืดก็ มันต้องแยกย่อยอีกใช่ไหมล่ะทั้งมาจากนู่นน่ะลึกที่สุดเลยก็มีใช่ไหมล่ะหมดกรรมที่ลึกแล้วก็จิต เขา ปลิวมาเกิดเป็นมนุษย์เลยก็มีนั่นน่ะ เป็นเปรตเป็นอสุรกายหมดจากนั้นแล้วไม่พอที่จะไปที่อื่นก็มาเป็นมนุษย์เลยก็มีนั่นน่ะ อันนี้ในส่วนที่แยกมันมาจากทุกภพภูมิเลยว่าอย่างนั้นเถอะ แต่มันแยกเป็นสองฝ่ายใหญ่ๆคือฝ่ายมืดกับฝ่ายสว่างมานั่นเอง พอมาแล้วก็มาละคนกันอยู่ทีเนี้ย พอมาละคนกันอยู่นี่จะพูดถึงเวลาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในดาวโลกเป็นกายหยาบด้วย ละคนนี่ไม่ใช่ละคนเหาะเหินเดินอากาศเหมือนชาวฟ้าชาวสวรรค์ไปไหนมาไหนสะดวกสบายใช่ไหมล่ะอาหารทิพย์ ในสวรรค์นั้นน่ะ แต่ในดาวโลกนี่คนรวยก็มีอาหารการกินดีแต่ก็ไม่ทิพย์นั่นน่ะ ผู้ เกิดมาเป็นคนยากจนยาจกวันนี้พวกขอทานก็ ไม่ทิพย์เหมือนกันดิ้นรนต่อสู้ยากลำบากไปต่างๆนานา ผู้รวยก็ไม่ได้ดิ้นรนมากแต่ก็ไปรักโลภโกรธหลงในเรื่องอื่นไปยุ่งเหยิงในเรื่องอื่นเพราะว่าโลกมนุษย์ เป็นกายหยาบไม่มีระบบระเบียบ 100% เหมือนชาวสวรรค์ล้วน สวรรค์นี่จะดีล้วนใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะ มีกฎระเบียบของสวรรค์นั่นน่ะมนุษย์เนี่ย มันผสมกันอยู่อ่ะแล้วมันหยาบด้วยกายหยาบด้วยว่าอย่างนั้นเถอะมันจึงละคนไปด้วยทั้งคนดีดีมากดีน้อยคน ไม่ดีก็ไม่ดีมากไม่ดีน้อยไม่ดีปานกลางละคนกันอยู่นั่นเอง ทีนี้นักประพฤติปฏิบัติเราเนี่ยเวลาเราได้ไปปฏิสัมพันธ์นั้นน่ะ มนุษย์มีตั้ง 3 4 5 จำพวกใช่ไหมล่ะ ท่านแยกไว้ง่ายๆก็คือมนุษย์สเทโวคือมนุษย์มีจิตใจพฤติกรรมแบบเทวดาเพราะว่าเขาเกิดมาแล้วเป็น ได้ฟังธรรมของบัณฑิตประพฤติปฏิบัติทำทานรักษาศีลอย่างที่เราท่านได้เห็นในพุทธบริษัทหรือท่านที่เป็นคนดีต่างๆนั่นนะ เรียกว่ามนุษย์สเทโว เรียกว่ามนุษย์คล้ายกับเทวดา นั่นเอง ส่วน มนุษย์บางจำพวกก็คือมนุษย์คือมนุษย์ คือจิตใจก็ยังไม่ประเสริฐถึงขั้นเทวดา แต่ก็รู้จัก เหตุผลบาปบุญเหตุผลของการอยู่ร่วมกันในสังคมรู้จัก ละอายในการนุ่งห่ม รู้จักทำมาหากิน อยู่ในระเบียบกฎหมายของบ้านเมืองว่าอย่างนั้นเถอะนั่นก็เรียกว่ามนุษย์ มนุษย์คือมนุษย์ส่วนมนุษย์จำพวกหนึ่งคือมนุษย์สเปโตหมายถึงมนุษย์มีจิตใจเหมือนเปรต เหมือนสัตว์นรก จิตใจบาปว่าอย่างนั้นเถอะบาปในขณะที่เขาใช้ชีวิตอยู่นี่นะ ไม่ใช่ว่าบาปมาแล้วนะบาปมาก็มืดมานั่นแหละแต่ว่าทีนี้เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย การใช้ชีวิตเนี่ยจะเป็นนิสัยเปรตว่างั้นเถอะเรียกว่ามนุษย์สเปโตนั่นน่ะ ก็นิสัยเปรตนิสัยสัตว์นรกนั่นน่ะ ก็ผิดศีลผิดธรรมนั่นง่ายๆเลยนะไม่ต้องอธิบายมากก็คือที่แน่ๆก็คือผิดศีลห้านั่นนะเป็นหลัก จากนั้นก็มนุษย์สัตว์เดรัจฉาโลก็หมายถึงว่ามนุษย์คล้ายกับสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานนี่เราก็มองเห็นอยู่เนี่ยเวลามันตัวที่มันแข็งแรงกว่ามันก็จะข่มเหงตัวที่อ่อนแอกว่าใช่ไหมล่ะ มันมีความเห็นแก่ตัวมาก อย่างเราเอาอาหารให้สัตว์อย่างเงี้ยให้แมวให้หมาเราลองสังเกตดูนะ มันถ้ามันตัวใหญ่กว่ามันไม่อิ่มมันก็ไม่ให้ตัวเล็กกินใช่ไหมล่ะนั่นน่ะ หรือบางครั้งมันก็ไล่ตัวเล็กหนีไปเลยอย่างเงี้ยนั่นน่ะลักษณะสัตว์เดรัจฉาน มันจะไม่รู้จักระเบียบประเพณีไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีการนับถืออย่างนั้นใช่ไหมล่ะเพราะมันอยู่ต่ำกว่ามนุษย์ลงไปนั่นน่ะ นั่นแหละมนุษย์ที่มีลักษณะ เดรัจฉานโลกก็คือนั่นแหละเทียบดูกับสัตว์นั่นแหละ ดูง่ายๆเลยนั่นน่ะเรียกว่ามนุษย์สี่จำพวกนี้ละคนกันอยู่ การที่นักประพฤติปฏิบัติของอย่างเราท่านทั้งหลายเป็นพุทธบริษัทเนี่ย ได้มาฟังธรรมของบัณฑิตรู้หลักนักปราชญ์แล้วรู้ประพฤติปฏิบัติแล้วทีเนี้ย รู้ครองของนักปราชญ์ให้ละชั่วทำดีทำจิตใจของตนให้ผ่องแผ้ว รู้ว่าเมตตาคือความ เอ็นดูรักใคร่ใช่ไหมล่ะ เมตตาคือความเอ็นดู รัก ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายพระพุทธองค์ให้เจริญเมตตานั่นนะ ทีนี้เราเจริญเมตตากับคนที่เราถูกชะตาหรือจริตเข้ากันมันก็ง่ายใช่ไหมล่ะมองเห็นคนดีก็เมตตาได้ง่ายนั่นเอง แต่มนุษย์พวกหนึ่งเนี่ยมันมองแล้วมันไม่น่าเมตตาเลยใช่ไหมล่ะมีพฤติกรรมหยาบคาย โลภโกรธหลงมากอย่างเงี้ยมักฆ่ามักเบียดเบียนมักเอาเปรียบมัก ใส่ร้ายป้ายสีมีวจีกรรมทุจริตกายทุจริตมโนทุจริตอยู่เป็นเนืองๆมีเล่ห์เหลี่ยม ต่างๆว่าอย่างนั้นเถอะพวกนั้นล่ะเป็นพวกที่เราจะเมตตาได้ยาก ทีนี้ในทางผู้พูดนี้จะอธิบายให้ฟังในส่วนที่พวกเมตตาได้ยากเนี่ย เราจะต้องทำความเข้าใจว่าเขานั้นน่ะ เป็นคนมีสัมมาทิฏฐิน้อยด้วยเป็นคนมีบุญน้อยด้วย เขามีพฤติกรรมหยาบคายต่างๆเพราะว่า เขาไม่รู้ใช่ไหมล่ะเรียกว่ามีสัมมาทิฏฐิน้อยนะก็คือความไม่รู้เหตุผลแห่งดีชั่วบาปบุญ นั่นน่ะทำไมถึงเขาไม่รู้ก็มันตกอยู่ในอำนาจของอวิชชาตัณหาอุปทานกรรม เมื่อเขาไม่รู้แล้วเขาก็ได้กระทำกรรมมันเป็นบาปต่างๆที่เราได้เห็นใช่ไหมล่ะ ถ้าเรามองลึกเข้าไปนั่นน่ะเมื่อเวลาเขาตายไปอย่างเงี้ย เขามีเวรภัยที่จะต่อไต่ไปในทางที่ทุกข์กายทุกข์ใจ ในภพน้อยภพใหญ่นั้นน่ะทำบาปก็ต้องไปตกในอบายภูมิทั้งสี่คือสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะ ทั้งยิ่งเราเห็นคน เป็นไปตามกรรมอย่างเงี้ยเข้าใจในเรื่องกรรมใช่ไหมล่ะว่าสัตว์ทั้งหลายทำกรรมแล้วเนี่ยจะ มีผลในวันข้างหน้านั้นน่ะ อย่างที่เราพูดเมื่อกี้ทีแรกนั้นน่ะเรียกว่ากรรมพามาเกิดนั่นน่ะ มาเป็นมืดมาสว่างมาด้วยนั่นน่ะมารวมกันอยู่ทีนี้ก็ละคนกันอยู่แล้วมีนิสัยทีเนี้ย เมื่อมาละคนแล้วก็การเป็นอยู่ของมนุษย์นั่นก็ มีนิสัยทั้งสี่ประการดังกล่าวนั่นเป็นมนุษย์เทโวนิสัยเหมือนเทวดามนุษย์คือมนุษย์นิสัยคือมนุษย์ผู้เจริญนิสัยสเปมนุษย์สเปโตนิสัยเหมือนเปรตเหมือนยักษ์เหมือนมารเหมือน สัตว์นรกว่าอย่างนั้นเถอะ มนุษย์คือสัตว์เดรัจฉานโลก็เหมือนสัตว์นั้นน่ะนี่เรียกว่าการเป็นอยู่ของมนุษย์ แต่ทีนี้เรามองความเป็นไปของมนุษย์แล้วนั่นน่ะใครทำไม่ดีทีเนี้ย ใครทำนิสัยเดรัจฉานก็จะไปเกิดในสัตว์เดรัจฉานในวันข้างหน้านั่นน่ะ ไปเกิดในสัตว์เดรัจฉานแล้วมันจะดีไหมล่ะทีเนี้ยเขาจะต้องได้รับทุกอย่างแน่นอนเลยหนักหนาสากันเลยขนาดเกิดเป็นมนุษย์ยังทุกข์ขนาดนี้ ถ้าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานน่ะเรามองดู หากินเองก็ลำบากใช่ไหมล่ะนั่นน่ะ ก็หนักเลยนั่นน่ะในวันข้างหน้านั่นน่ะผิดศีลด้วยนั่นน่ะผิดศีลผิดธรรมผิดกายทั้งกายวาจาใจด้วยนั่นน่ะเขาก็ย่อมไปเกิดในแดนที่มันหนักใช่ไหมแดนที่เป็นอบายภูมิทั้งสี่เลย นั่นน่ะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทุจริตของคนเหล่านั้นน่ะจะเป็นมนุษย์สเปโตก็ตามมนุษย์ คือมนุษย์เดรัจฉาโลก็ตามนั่นน่ะ ท่านเหล่านั้นก็มองไปข้างหน้าวันข้างหน้าที่เขาจะไปแล้วนะยังไงก็ ไฟจะไหม้หัวอยู่แล้วว่าอย่างนั้นเถอะเหมือนกับเราเห็นว่าคนนั้นน่ะ กำลังจะเข้าไปติดคุกนั่นน่ะเรา จะสงสารหรือจะหน้าหมั่นไส้เราลองคิดดูว่าเขาจะไปโดนไฟไหม้ไฟนรกไหม้หรือเขาจะไปเดือดร้อนข้างหน้านั่นน่ะ เราเล็งเห็นกรรมอย่างนั้นน่ะมันน่าสงสารเลยทีเนี้ย มันไม่ได้น่าชังเลย น่าสงสารเพราะว่าเขาหลงทำบาปกรรมอันเป็น กายทุจริตวาจาทุจริตมโนทุจริตเพราะความไม่รู้ว่าอันไหนเป็นบาปเป็นบุญเป็นคุณเป็นโทษเป็นดีเป็นชั่วใช่ไหมล่ะมีมิจฉาทิฏฐิประกอบอยู่เป็นเบื้องต้นนั่นน่ะ จากนั้นก็ พอมิจฉาทิฏฐิก็คิดผิดว่าอย่างนั้นเถอะ คิดผิดแล้วก็พูดผิดทำผิดไปนั่นน่ะพอทำผิดก็เป็นกรรมบาปกรรมใช่ไหมล่ะผลของบาปกรรมคืออะไรล่ะทีเนี้ย บาปก็คือทุกข์ในอบายภูมิทั้งสี่นะที่เขาจะได้รับนั่นน่ะ เราเล็งเห็นการเวียนตายเวียนเกิดของสรรพสัตว์จาก ที่เป็นมาดังกล่าวและเป็นอยู่ด้วยแล้วก็จะเป็นไปดังกล่าวนั่นน่ะเราเข้าใจทำความเข้าใจในการเวียนตายเวียนเกิดของสัตว์อย่างนี้นั่นน่ะ ผู้ที่เขาทำผิดมากๆทำบาปมากๆนั่นน่ะเราจะไม่โกรธเขาเลยเราโกรธไม่ลงเลยว่างั้นแต่ถ้าเห็นแล้วอ่ะเพราะวันข้างหน้าเนี่ย คือเขาเป็นน้องน้อยที่ มี น่าสงสารที่สุดว่าอย่างนั้นเถอะเพราะว่าเขาทำผิดไว้มากอ่ะ เขาจะต้องไปตกในอบายภูมิทั้งสี่อย่างแน่นอนในวันข้างหน้าไม่นานด้วยเพราะว่าในดาวโลกนี้มีอายุไม่นานใช่ไหมล่ะ ถ้านับไปอีกบางคนสมมติว่าเราเจอคน40 ปีอย่างเงี้ย ไม่เกิน80 ปีเขาก็ล่วงไปแล้วอีก40 ปีข้างหน้าใช่ไหมเขาจะไปในแดนนรกเป็นแดนเปรตเป็นอสุรกายหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานนู่นน่ะ เรามองดูแล้วมันน่าสงสารเลยนั่นน่ะ เห็นเหลือโตนว่าอย่างนั้นเถอะถ้าเป็นภาษาง่ายๆนั่นน่ะ น่าสงสารน่าเห็นอกเห็นใจเลย บางคนมักโกรธบางคนมักลักมัก ฆ่าสัตว์อย่างเงี้ย โทษของการลักการฆ่าสัตว์การประพฤติผิดในกามนั่นน่ะ ผู้มีสัมมาทิฏฐิก็รู้ใช่ไหมล่ะอย่างเราเจริญเมตตาเราเป็นคนเจริญ เป็นคนผู้รู้หลักนักปราชญ์คำสั่งสอนของพระพุทธองค์แล้วนั่นน่ะพอลองไปคิดเปรียบเทียบกับคนที่ไม่รู้อ่ะ ก็เหมือนน้องน้อยกำลังเดินสเปะสปะใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะเดี๋ยวก็ล้มเดี๋ยวก็ไปเหยียบอะไรมั่งใช่ไหมแล้วเราเห็นเด็กน้อยนั่นน่ะกำลังคลานอยู่นะจะตกเตียงตกบ้านคลานไปเหยียบอะไรก็ไม่รู้บ้างนั่นน่ะ เพราะว่าอะไรเพราะเขาไม่รู้นั่นเองเพราะเขายังอ่อนยัง เป็นผู้ อ่อนแอในการเดินทางในวัฏฏะสงสารถูกห้วงน้ำคือกิเลส ต่างๆใช่ไหมล่ะห้วงน้ำคือกามห้วงน้ำคือความเห็นผิด ทิฏฐินั่นน่ะ มันก็ละพาพัดเขาไปให้เขาล้มให้เขาเซให้เขาไป ผิดนั่นน่ะเพราะฉะนั้นคนที่กระทำผิดต่างๆทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยถ้าเรามองง่ายๆก็เปรียบเสมือนเด็กน้อยที่ยังไม่รู้ อันไหน เลยว่าอย่างนั้นเถอะ ยังเอาตัวไม่รอดในวัฏสงสารเนี่ยเขาพาเที่ยวเวียนตายเวียนเกิดน้องน้อยก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นดีเป็นชั่วคานไปตกบ้านบ้างตกเตียงบ้างตกบันไดบ้างเนี่ย นั่นน่ะ เราเห็นแล้วมันน่าสงสารนะ น่าเมตมันถึงจะเมตตาลงว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยคนที่มันน่าเป็นมันเป็นคนผิดใช่ไหมล่ะทำบาปทำผิดกายวาจาใจอยู่เรื่อยๆต่อคนเราต่อตัวเราเองด้วยนั่นน่ะต่อผู้อื่นด้วยนั่นน่ะ ถ้าเราไม่รู้จริงเราไม่มีสัมมาทิฏฐิมากพอจิตใจเราไม่ใหญ่พอไม่มองสัตว์ทั้งหลาย ไปในระดับเกิดเป็นมาเป็นอยู่และจะเป็นไปอย่างไรแล้วนั่นน่ะเราก็จะเมตตาเขาไม่ลงนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาการที่จะเมตตาผู้อื่นเนี่ยเราจะต้องไปศึกษาเรื่องกรรมทำความเข้าใจของกรรมของสรรพสัตว์ที่เวียนตายเวียนเกิดดังกล่าวมาเนี่ยทั้งความเป็นมาทั้งความเป็นอยู่และจะต้องเป็นไปตามกรรมนั้นน่ะ พอเล็งเห็นคนที่ไม่ค่อยถูกศีลถูกธรรมใช่ไหม เราก็ยิ่งน่าสงสารเลยมีความเมตตาว่าการเวียนตายเวียนเกิดด้วยกันเหมือนญาติเราเนี่ย เป็นเหมือนญาติพี่น้องเราเดินไปด้วยกันอ้าวนั่นน่ะ น้องน้อยมันล้มบ่อยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวมันก็ สนทุกสนเพราะความไม่รู้นั่นน่ะ นั่นแหละทำไมถึงว่าเหมือนญาติเหมือนสนิทมิตรสหายที่ไปด้วยกันเพราะว่าทั้งสารวัฏเนี่ยเวียนลาเวียนตายเวียนเกิดไปแล้วนั่นน่ะ มันจะคอยพบกันอยู่ไม่พบใดก็พบหนึ่งนั่นน่ะเวียนไปอยู่ในสังสารวัฏเนี่ย ใน31ภพภูมิเนี่ย นั่นน่ะ ก็เดินไปด้วยกันวนอยู่ไม่ออกจากกองทุกข์ได้เลยอ่ะ นั่นน่ะผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากลำบากมากที่สุดก็คือคนที่ไม่รู้ใช่ไหมล่ะทำผิดมากนั่นเองมันถึงมีภพที่ต่ำไว้รองรับคนที่ทำบาปทำผิดนั่นน่ะ เวลาเราเห็นคนทำผิดทีเนี้ย เห็นคนที่ทำฝ่ายบาปเห็นคนเป็นฝ่ายมืดก็ดีนั่นน่ะเป็นมนุษย์สเปโตก็ดีเป็น มนุษย์เดรัจฉาโลก็ดีนั่นน่ะ เราก็เกิดความเมตตาได้นั่นน่ะเห็นเลยโอ้โหเมตตาทีนี้เมตตานี่มันเมตตาจริงๆแต่ความรู้ที่เรามีสัมมาทิฏฐิในใจเนี่ย เราอยากรู้ว่าเราเมตตาได้จริงขนาดไหนเราไปเจอจริงๆเลย เราไปเห็นเนี่ยปุ๊บเนี่ย คนที่มีพฤติกรรมอย่างนั้นน่ะจิตใจเราเมตตาลงไหมนั่นน่ะอาการจริงๆมันเกิดอย่างนั้นเลยนั่นน่ะถ้าอาการเราเข้าใจดีแล้วใช่ไหมมีสัมมาทิฏฐิติดตัวอยู่ตลอดเวลานั่นน่ะ เราก็จะมองไปถึงกรรมที่มันจะเวียนตายเวียนเกิดพาคนนั้นน่ะเปรียบเสมือนน้องน้อยผู้อ่อนแอนั่นน่ะ จะต้องไปเกิดในอย่างนั้นน่ะเราเห็นแล้วก็สงสารได้ใช่ไหมเมตตาได้เลยนั่นน่ะ ได้ความรู้สึกเมตตามันจะเป็นความรู้สึกที่มีในใจ ไม่ใช่ไปท่องว่าเมตตานะท่องนะตอนแรกคือไปจำเอาในคำสั่งสอนก่อน แต่สภาวะจริงเนี่ยจิตใจมันจะต้องเกิดความเมตตาเหมือนกับเราเมตตา น้องของเราอ่ะน้องน้อยลูกหลานของเราที่ไปด้วยกันเนี่ย อาการที่ความรู้สึกเมตตากับลูกหลานเราเป็นอย่างไรนั่นน่ะ ความรู้สึกเมตตาต่อคนสัตว์ที่เราได้ประสบพบเจอนั่นน่ะ ก็ให้ออกมาเป็นอย่างนั้นนั่นน่ะ เป็นความรัก อย่างหญิงรักชายอย่างเงี้ยแต่เราจะตัด ตัณหาออก เอาแต่ความรักไปสังเกตดูนั่นน่ะชายหญิงรักกันนั่นน่ะความรู้สึกนั้นน่ะมันจะดีเลยใช่ไหมล่ะแต่เราต้องแยกออกตัณหาออกไปก่อนนั่นน่ะ เราจะเห็นฉายภาพให้เห็นชัดๆเลยว่าความรักมันเป็นยังไงนั่นน่ะความรักความเมตตานั่นน่ะ หรือความรักลูกหลานเราตัวน้องน้อยกำลังเดินสเปะสปะอยู่ก็ดีนั่นน่ะ อารมณ์อาการความรู้สึกในใจของเราเกิดขึ้นอย่างนั้นน่ะ เรียกว่าผู้เจริญเมตตาของแท้เลยนั่นน่ะ เรียกว่าเมตตาเกิดขึ้นในใจของผู้นั้นจริงๆผู้นั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิดีด้วย จิตใจก็จะเป็นใหญ่เป็นพรหมด้วยนะท่านถึงว่าเรียกว่าเป็นเจริญพรหมวิหารเมตตาพรหมวิหารวันนี้เราจะพูดข้อเดียวเพราะว่าจะให้เราเห็นเล็งเห็นชัดๆเลยว่าใครทำได้บ้าง ใครทำได้มากพอหรือยัง หรือเวลาได้ไปประสบพบเจอบุคคลและสัตว์ที่ไม่ถูกตาต้องใจก็ยังโกรธอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเรายังโกรธแสดงว่าสัมมาทิฏฐิส่วนที่เรามองไม่ทะลุไปถึงภพชาติเวียนตายเวียนเกิดของผลของกรรมใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะ มีอวิชชากิเลสตัณหาคอยครอบงำดวงจิตของสัตว์อยู่ให้ทำบาปกรรมต่างๆเพราะความไม่รู้นั่นน่ะ รวมแล้วก็คือความไม่รู้ บาปบุญคุณโทษดีชั่วแล้วหลงทำผิดไป ต่างๆนานาแล้วก็ไป ตกนรกหมกไหมหรือทำผิด ไปในเกิดในอบายภูมินั่นน่ะ มันน่าสงสารเลยถ้าเราเข้าใจอย่างนั้นน่ะ ทั้งตัวเราและตัวผู้อื่นน่ะเราลองสังเกตดูถ้าเราเป็นอย่างนั้นน่ะเราก็จะไปอย่างนั้นใช่ไหมล่ะนั่นน่ะ มันก็น่าสงสารได้ใช่ไหมล่ะคนที่ผิดมากๆนั่นน่ะมันส่วนใหญ่แล้วเราจะ สงสารไม่ลงว่าอย่างนั้นเลย เดี๋ยวถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราก็จะสงสารได้เลยอ่ะโอ้ คนยิ่งคนนั้นโกรธมากเลยโลภมากเลยใช่ไหมเราเห็นน่ะ ทิฏฐิมากเลยใช่ไหมล่ะมานะก็มากเลยแสดงอาการออกมาโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะมากเลยคนนั้นน่ะ เราเห็นแล้วเราถ้าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเราไม่พิจารณาดีๆเราจะโกรธหรือไม่ชอบหรือหมั่นไส้หรืออะไรมันจะเกิดขึ้นฝ่ายกิเลสใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเราเข้าใจจริงมีสัมมาทิฏฐิติดตัวไปจริงๆแล้วนั่นน่ะสัมมาทิฏฐิที่ลึกมากพอประจำตัวเราพอแล้วนั่นน่ะ เราก็จะมองเห็นว่าโอ้เมตตาเลยอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่านั่นน่ะ สิ่งเหล่านั้นน่ะโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะที่ประกอบกับเขาอยู่นั่นน่ะ ประกอบกับกายวาจาใจเขาอยู่นั่นน่ะมันจะพาเขาไปตกนรกใช่ไหมล่ะพาเขาไปเกิดในแดนอบายภูมินั่นน่ะ โอ้ยน่าสงสารเลยเหมือนกับเราเห็นว่าเขากำลังจะเดินลงไป ในหุบเหวหรือจะตกเหวหรือจะตกไปในกองไฟอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วเราก็ไม่น่าโกรธเขาเลยใช่ไหมน่าอยากจะช่วยเหลือนู่นน่ะเห็นอกเห็นใจนู่นน่ะใช่ไหมล่ะนี่คือความเข้าใจในเรื่อง เมตตาที่มันเกิดจริงๆผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างเราท่านทั้งหลายเนี่ย ควรจะพกสัมมาทิฏฐินี้แหละ ไปประกอบกับการใช้ชีวิตอยู่ตลอดเวลาเมื่อเราได้ประสบคนสัตว์ต่างๆแล้วนั่นน่ะ เราถึงจะเข้าใจได้สัมมาทิฏฐิมันเกิดจริงไหมขณะที่ตาได้กระทบ หูได้ยินเสียงจมูกได้ดมกลิ่นลิ้นได้กระทบรสก็ตามได้ปฏิสัมพันธ์กับคนและสัตว์ต่างๆก็ตามนั่นน่ะ อาการสัมมาทิฏฐิเข้าใจในสรรพสัตว์ดีพอหรือยังถ้าเข้าใจในสรรพสัตว์ดีพอแล้วนั่นน่ะ เราก็จะควบคุมจิตใจของเราไม่ได้ควบคุมเลยอ่ะเราเข้าใจดีแล้วจิตใจเราก็เป็นผู้ประเสริฐเลยใช่ไหมเห็นก็เมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์ได้เลยเนี่ย กิเลสเราอื่นมันก็ไม่เกิดขึ้นแล้วมันมีเมตตาใช่ไหมความโกรธมันจะเกิดได้ไหมล่ะเมตตา เนี่ยเพราะเรารู้จริงอ่ะ โกรธก็ไม่เกิดโลภก็ไม่เกิดใช่ไหมล่ะ หลงก็ไม่เกิดนั่นน่ะพอได้ประสบพบเจอคนและสัตว์ น่าโกรธน่าโลภน่าหลงขนาดไหนแต่เราเข้าใจจริงเราก็ไม่โกรธไม่โลภไม่หลงต่อสิ่งเหล่านั้นใช่ไหมล่ะจิตใจเราก็เป็นบุญในพื้นฐานอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งใหญ่ด้วยเพราะว่า เมตตาในสิ่งที่ทำได้ยากเพราะสิ่งที่มันไม่น่าเมตตามันน่าชังว่าอย่างนั้นเถอะ แต่เราก็เมตตาได้เพราะเราเข้าใจจริงแล้วมันน่าสงสารซะมากกว่า อย่างเราเห็นคนผิดต่างๆเนี่ย คนไหนผิดมากเปรียบเสมือนน้องน้อยที่เดินไปในวัฏฏะสงสารนั่นน่ะ มันน่าสงสารกว่าเพื่อนเลยถ้าพูดตามหลักแล้วนั่นน่ะ ไอ้คนที่มันรู้หลักธรรมะประพฤติปฏิบัติผิดบ้างถูกบ้างยังพูดง่ายๆว่ายังไม่น่าสงสารเท่าไอ้ตัวผิดมากเลยนั่นน่ะ ไอ้คนผิดมากเนี่ยมันน่าสงสารเพราะเหมือนกับเขาจะเดินตกลงไปเหวอยู่แล้วใช่ไหม เขาจะเดินเข้าไปในกองไฟคือไฟนรกอยู่แล้วนั่นน่ะ ส่วนคนที่เขาทำดีอยู่แล้ว ถูกบ้างผิดบ้างเขาก็พยายามอยู่นั่นน่ะ มันสงสารได้ง่ายนั่นน่ะ มันง่ายๆใช่ไหมล่ะนั่นน่ะ แต่เวลานักประพฤติปฏิบัติจริงตัวเราท่านทั้งหลายเนี่ย พยายามพกสัมมาทิฏฐิคือรู้กรรม รู้เหตุผลของบาปบุญคุณโทษ รู้เหตุผลของกิเลส อวิชชาเป็นตัวเขาเนี่ย พาสัตว์ทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติผิดคิดผิด แล้วก็พูดผิดทำผิดนั่นน่ะ มันเกิดจากคิดผิดเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิใช่ไหมล่ะ ไม่รู้ธรรมของนักปราชญ์นั่นน่ะ พอไม่รู้แล้วก็ถึงพูดผิดคิดผิดก่อนทีแรกอ่ะ พอคิดผิดแล้วก็พูดผิดทำผิด ทำผิดก็มีผลของการกระทำนั้นเป็นบาปใช่ไหมล่ะนั่นน่ะ เราเห็นชัดๆเลยนั่นน่ะ แล้วเราพกสัมมาทิฏฐิไปให้ได้ เพราะว่าถ้าเราพกสัมมาทิฏฐิไปได้แล้วนั่นน่ะ ไปไหนมาไหนเราก็จะเป็นคนที่สามารถเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์ได้นั่นเอง ให้ความรู้โดยสำนักผามังกรหลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ และขอให้ท่านบัณฑิตชาติ นักปราชญ์ผู้รู้ ผู้ฟัง ผู้ใคร่ในการศึกษา รวยบุญ รวยเงินแบบไม่มีขีดจำกัด สวัสดีครับ